สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับที่กำลังรับชม Endoo Farm Rak Channel นะครับ วันนี้ ผมได้มาเยี่ยมชมสวนตัวเองนะครับ ก็หลังจากที่สองอาทิตย์ นะครับ ไม่ได้มาเยี่ยมชมสวนเลย เนื่องจากติดภารกิจ ก็คือทำงานประจำนะครับ เพราะนั้นสองอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยงานกำลังเร่งนะครับ ก็เลยจำเป็นต้องอยู่ทำงานนะครับ แล้วก็ไม่มีเวลา แต่ว่า สิ่งหนึ่งนะครับที่เราสังเกตเห็นได้เลยนะครับ ก็คือว่าแม้ว่าผมจะไม่ได้มาสวนนะครับ แล้วก็ไม่ได้มาดูแลเลยนะครับ แต่ว่าต้นไม้เหล่านี้ก็ทำหน้าที่ของเขาได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุดก็คือเจริญเติบโตนะครับ ก็อุโมงค์ต้นไม้ตรงนี้นะครับ ผมเองเนี่ยนะครับเมื่อประมาณสองปีที่แล้วนะครับ ก็คือปลูกช่วงเมษานะครับ ปลายปลายเมษานะครับ เมษายนนะครับ ก็คือสองปีที่แล้วนะครับ เพราะนั้นตอนนี้ก็คือ ยังไม่ครบสามปีดีนะครับ ก็เมษาหน้าก็จะครบสามปี เพราะนั้นก็ระยะเวลาของการปลูกต้นไม้นะครับ แล้วได้อุโมงค์ต้นไม้ตรงนี้นะครับ ก็ประมาณสองปีกว่านะครับ ก็ช่วงแรกๆนะครับ ก็เอาเอารถเนี่ยมาดันนะครับ มาดันดินนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ก็คือประมาณ ห้าถึงหก เมตรนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็ ห้าถึงหก เมตรนะครับ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยก็เว้นไว้ประมาณ ห้า เมตรนะครับ สรุปแล้วก็คือ รวมๆแล้วก็ประมาณ สิบห้า เมตร ได้นะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ทำทีเดียวนะครับ ก็คือทำช่วงแรกก็ทำฝั่งนี้ก่อนนะครับ ทำฝั่งนี้ก่อนก็คือปลูกฝั่งนี้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็เพิ่งมาได้ปลูกฝั่งนี้นะครับ เพราะฉะนั้นฝั่งนี้เนี่ยก็ประมาณปีกว่าเองนะครับ แต่ฝั่งนี้สองปีกว่าแล้วนะครับ จะสังเกตเห็นว่าต้นไม้นะครับที่ผมปลูกนะครับ ก็จะปลูกสลับกันนะครับ ระยะความห่าง นะครับ ก็คือ ราวๆเม็ดคูณเม็ดนะครับ ช่วงแรกๆเนี่ยนะครับ หลังจากที่ถมดินเสร็จแล้วเนี่ย ก็คือเอาฟางมานะครับ ฟางมาปู นะครับ มาห่มดิน เสร็จแล้วก็เอากล้วยลงนะครับ กล้วยเนี่ยก็จะปลูกสองคูณสองเมตรนะครับก็คือกว้างสองเมตรยาวสองเมตรนะครับระยะห่างของกล้วยนะครับ ระหว่างกล้วยเนี่ยก็จะปลูกแซม ด้วยต้นไม้นะครับก็คือไม้เศรษฐกิจนะครับสลับกันไปนะครับเช่นยางนาพยุงสัก นะครับตะเคียนทองนะครับแล้วก็กระบากพวกพยุงนะครับมะฮอกกานีก็คือสลับกันกันไปนะครับแล้วก็ไม้แดงพวกอะไรประมาณนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยก็จะปลูกพวก ในส่วนของพืช ระยะสั้นนะครับก็คือพวก พริก นะครับแล้วก็มะเขือ นะครับ แล้วก็ อื่นๆก็จะมีพวก ไม้เลื้อยนะครับพวกฟักทองฟักทองอะไรประมาณนี้ก็ปลูกนะครับผสมผสานเพราะนั้น ประมาณ สาม สี่ ห้า เดือนเนี่ยเราได้กินผลผลิตไม้ระยะสั้นนะครับ ก็หลังจากนั้นเนี่ยนะครับเราก็จะได้กินกล้วยกินกล้วยเสร็จก็เนี่ยฮะกล้วยก็ยังคงมี เหลืออยู่นะครับยังไม่ตายนะครับก็ยังมีต้นสองต้นอยู่นะครับ ให้เห็นเป็นหลักฐานนะครับว่า เราใช้กล้วยเป็นพี่เลี้ยงนะครับตอนนี้ ต้นยางนานะครับแล้วก็ต้นพยุง นะครับต้นสักเนี่ยนะครับก็คาดว่าน่าจะประมาณ ห้าหก เมตรได้นะครับเพราะนั้นเนี่ย สถานที่แห่งนี้นะครับตอนนี้กลายเป็นอุโมงค์สวยงามมาก จะสังเกตเห็นนะครับว่า ตรงพื้นที่ตรงเนี้ยที่ผมยืนอยู่เนี่ยนะครับไม่ได้ตัดหญ้าเลยนะครับ เพราะว่าเหตุผลที่ไม่ได้ตัดหญ้าเนี่ยเพราะว่าคือต้นไม้สองฝั่งเนี่ยมันให้ร่มเงาใช่ไหมครับเมื่อให้ร่มเงาเนี่ยนะครับ หญ้าก็มันโดนร่มใช่ไหมครับก็ไม่เกิดละใช่ไหมครับนั้น สองที่เนี่ยนะครับ เอ่อ คือฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนี่ยผมปลูกเนี่ย ก็ ไม่ได้ตัดหญ้าเลยนะฮะนะไม่ได้ตัดหญ้าเลยเพราะว่าเราอาศัยฟางห่มนะครับก็คือเอาฟางมาคลุมเนี่ยนะครับแล้วก็ปลูกพืชหลากหลายนะครับเห็นไหมฮะ ก็หลากหลายมากเพราะนั้นเนี่ย สำหรับใครที่เริ่มทำนะครับก็อย่าสูญเสียกำลังใจนะครับเพราะว่าปีแรกเนี่ยอาจจะเหนื่อยหน่อย นะครับ เหมือนอย่างของผมเองเนี่ยแต่ก่อนยังไม่มีระบบน้ำใช่ไหมครับเนี่ยจะเห็นว่าเป็นท่อน้ำนี่คือทำที่หลังนะครับก็คือเพิ่งมา มีงบประมาณนะครับก็ทำงานไปด้วยก็เก็บเงินแล้วก็ค่อยทำไปนะครับ ก็ช่วงแรกเนี่ยเราไม่มีน้ำเลยนะครับแต่ว่า ฝั่งโน้นเนี่ยจะมีถังพอดีเราทำกระท่อมไว้นะครับกระท่อมตรงนี้ก็คือ ช่วงแรกๆนะฮะตอนที่เรา มาปรับพื้นที่ดินเนี่ยนะครับมีกระท่อมอยู่ที่บ้านนะครับพ่อก็เลยไหว้วานชาวบ้านเนี่ยนะครับ <laughs> ช่วยกันเอามาจะเอารถมาใส่นะครับรถลากแล้วก็มาใส่ไว้ก็เป็นกระท่อมเล็กๆนะครับก็พอไว้เป็นที่นั่งทานข้าวเวลาช่วงที่เราทำงานนี่นะครับ ก็เอาถังนะฮะเอาถังไปรองนะครับรองน้ำฝนนะครับหรือไม่ก็ ก็เอารถเนี่ยนะครับบรรทุกน้ำมาแล้วก็ใส่ไว้ในถังนะครับ น้ำในถังตัวนี้เลยนะฮะเราก็เอามารดนะครับก็เอามารดตรงนี้นะครับก็อาศัยว่า ประมาณสิบห้าวันเนี่ยเราจะรดให้ชุ่มทีหนึ่งเพราะว่าเราห่มฟางหนาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยฟางเนี่ยมันก็จะช่วยนะครับ ดูดซึมแล้วก็ช่วย อุ้มน้ำไว้ให้เย็นนะครับรวมทั้งกล้วยด้วยนะครับ อันนี้คือช่วงแรกๆนะครับเพราะฉะนั้นสิบห้าวัน ถึงยี่สิบวันคือประมาณสองอาทิตย์เนี่ยผมจะ มารดทีหนึ่งนะครับก็สังเกตดูนะฮะว่าแถวเนี้ยนะครับเป็นพื้นที่ที่เป็นดินค่อนข้างเป็นดินทรายนะครับเก็บน้ำไม่อยู่นะครับฝนตกหนักอย่างไรก็เก็บน้ำไม่อยู่เพราะนั้นเนี่ย วิธีการ ที่จะเอาน้ำมานะครับก็คงจะยากนะครับเพราะนั้นวิธีการเดียวที่เราจะทำได้ก็คือหาฟางมาคลุมนะครับหาฟางมาคลุมแล้วก็รดน้ำสิบห้าวันถึงยี่สิบวันต่อครั้งนะครับอันนี้คือช่วงแรกๆเพราะนั้นช่วงเมษาเนี่ยเป็นช่วงที่ผมปลูก ก็นะครับพื้นที่อย่างนี้นะครับช่วงเมษานี่ไม่ต้องพูดถึงเลยร้อนก็ร้อนนะครับแต่ด้วยเหตุผลว่าทำไมเราต้องทำช่วงนั้นเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่งานที่เราทำประจำอยู่เนี่ยนะครับก็คือเป็นช่วงที่ไม่ค่อยมีงานนะครับแล้วก็เป็นช่วงที่ ได้พักบ้างนะครับเราก็เลยมาทำช่วงนั้นนะครับนี่คือเหตุผลที่เราได้มาทำช่วงเมษา พื้นที่เองเนี่ยนะครับเห็นไหมฮะสองฝั่งเนี่ยตอนนี้นะครับมีต้นไม้ค่อนข้างที่จะร่มรื่นมากนะครับการปรับพื้นที่นี้สำคัญนะครับนะเหมือน โดยเฉพาะยิ่งพ่อคำเดืองนะครับเนี่ย ถ้าใครได้ดูคลิปวิดีโอของพ่อคำเดืองจะเห็นเลยนะครับว่าท่านเนี่ยได้ปรับพื้นดินนะครับ ปรับเป็นคันดินให้มันใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากจะเป็นครูน้อยก็คือทำ ทำ คันดินน้อยนะครับใครอยากเป็นครูใหญ่ก็ทำดินคันดินให้มันใหญ่ขึ้นใครอยากเป็นผู้อำนวยการก็ทำคันดินให้มันใหญ่กว้างขึ้นครับหรือไม่ใครอยากจะเป็นอธิการบดีมหาวิทยาลัยก็ทำใหญ่ๆเลยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับต้องดูพื้นที่ของตัวเองด้วยนะครับพื้นที่ของตัวเองนี่สำคัญนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมปรับเป็นสิบ สิบห้าเมตรเนี่ยนะครับนะก็ตรงกลางว่างเว้นไว้รถขับเข้ามาได้นะครับ ตรงนี้นะฮะเนื่องจากว่าพื้นที่ของผมเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ขวางตะวันนะครับมีพื้นที่ประมาณสิบห้าไร่กว่าพื้นที่นะครับสิบห้าไร่กว่าเพราะนั้น ตรงจุดนี้นะครับ คือตรงจุดนี้นะครับผมจะปลูกนะครับปลูกเป็นอุโมงค์ต้นไม้เนี่ยนะครับคือตามตะวันนะครับก็คือฝั่งโน้นจะเป็นทิศตะวันตกนะครับฝั่งนี้เป็นทิศตะวันทิศตะวันออกเพราะนั้นเวลาตะวันขึ้นมาเนี่ยนะครับแสงมันก็จะมาพอดีนะครับเพราะนั้นแสงมาเนี่ยตรงกลางก็จะมีแสงลอดเข้ามาได้นะครับฝั่งซ้ายฝั่งขวาที่ปลูกต้นไม้ก็รับแสงเต็มๆนะครับ เอ่อช่วงแรกๆเนี่ยนะครับมีคนมาสอบถามว่า ปลูกต้นไม้ทำไมนะครับเมื่อไหร่จะได้ผลผลิตนะครับเดี๋ยวเราตายไปก่อนก็จะไม่ได้ใช้นะครับ ผมฝากข้อคิดอย่างนี้นะครับเราอย่าไปสนใจ คนอื่นนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราจะต้อง มั่นใจกับตัวเองก็คือว่าถ้าเราชอบแล้วลงมือทำครับ ลงมือทำคือคำตอบนะครับ เพราะฉะนั้นผิดถูกไม่เป็นไรนะครับ ผิดถูกไม่เป็นไร เพราะฉะนั้น เราเอาความผิด นะครับ หรือสิ่งที่เราทำไม่ถูกต้องเนี่ยเป็นบทเรียนนะครับ เอาบทเรียนนั้นมาสอนแล้วเราก็ปรับปรุงนะครับ แล้วนอกเหนือที่สำคัญที่สุดก็คือ อย่าลืมศึกษาหาความรู้นะครับ เอ่อ จริงๆแล้วเนี่ยผมไม่ผมจบทางภาษานะครับ ไม่มีความรู้ทางด้านเกษตรเลย แต่ว่าอาศัยว่า เราชอบ เมื่อเราชอบก็ทำยังไงครับ ก็ต้องศึกษาหาความรู้ใช่ไหมครับ ศึกษาหาความรู้เนี่ยไม่พอนะครับ สิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือเมื่อมีความรู้แล้วเราต้องทำครับ อ่า ทำเนี่ยบางทีสิ่งที่เราศึกษาได้ความรู้มากับสิ่งที่เราทำเนี่ยนะครับ มันอาจจะ มันอาจจะขัดแย้งกันก็ได้นะครับ เพราะว่า เวลาที่เราทำกับเวลาที่เราศึกษาเนี่ยนะครับ มันอาจจะไม่ได้ผลลัพธ์ที่ที่เหมือนที่เราตั้งใจไว้ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าสูญเสียกำลังใจนะครับ อย่าสูญเสียกำลังใจเด็ดขาดนะครับ ปีที่หนึ่งเนี่ยนะครับ ช่วงแรกๆเนี่ย ช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยนะครับ เหตุผลที่บอกว่าเหนื่อยหน่อยก็คือว่า เป็นช่วงที่ต้นไม้ยังไม่โตนะครับ แล้วก็ยังไม่เห็น ผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมก็คือ ได้กล้วยได้อะไรใช่ไหมครับ นะครับ โดยเฉพาะ สามสี่ เดือนแรกนะครับ แต่หลัง สามสี่ เดือนแรกจะเราจะเห็นแล้วผลผลิตมันเริ่มให้นะครับ เราเริ่มได้รับผลผลิตเช่น พวกกล้วยนะครับ พวก มะเขือพริกนะตรงนี้เนี่ยฮะแม่เนี่ย นะฮะแม่กับพ่อมาเก็บพริกเก็บมะเขือนี่ไปขายได้หลายร้อยบาทนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงแรกๆนี่พ่อกับแม่ก็ไม่ได้เห็นด้วยเลยนะครับ ไม่ได้เห็นด้วยเลยแล้วก็ปฏิเสธมาตลอดนะครับ ก็คือไม่อยากให้ทำด้วยเหตุผลว่า ในเมื่อเรามีพื้นที่แล้วนะครับ ก็อยาก ทำพื้นที่เนี่ยนะครับ ปลูก ทำไร่ทำนาไปนะครับ ไม่อยากให้ปลูกต้นไม้นะครับ อันนี้คือแต่ว่าเราก็อย่างว่านะฮะนะเรา สิ่งหนึ่งที่เราจะแสดง แสดงให้พ่อกับแม่เห็นก็คือเราต้องลงมือทำเองครับ ช่วงแรกๆเนี่ยผมทำก็คือเอาเต็นท์มานอนเลยนะฮะ เอาเต็นท์มานอน มานอน แล้วก็คือปลูกตอนกลางคืนเลยนะครับ กลับมาจากที่ทำงานนะฮะที่ทำงานก็ประมาณ สามสิบสี่สิบ กว่ากิโลนะครับ เพราะนั้นอาทิตย์หนึ่งโดยเฉพาะผมได้มาช่วงวันศุกร์ตอนเย็นนะครับ เสาร์อาทิตย์ ก็ทำงานช่วงนั้นนะครับ เพราะนั้นก็เอาเต็นท์มากางนอนทำงานตรงเนี้ยนะครับ เห็นไหมฮะ เพราะนั้นเนี่ยอยากจะให้ทุกท่านได้ อ่า ได้ มีกำลังใจนะครับว่าสิ่งหนึ่งที่เราทำไปแล้วเนี่ยมันไม่ได้สูญเสียเปล่าเห็นไหมครับพอระยะเวลาสองปีกว่าเนี่ยจะเห็นว่าต้นไม้เนี่ยเติบโตมากนะครับ ผมเนี่ยนะครับเวลาที่ทำงานเหนื่อยๆนะครับอยู่ที่ทำงานประจำเนี่ยนะครับ ก็ จะขับรถมาเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็น ช่วงค่ำขนาดไหนก็ตามก็จะมานะครับมาแล้วก็ได้อยู่ประมาณสักสิบถึงยี่สิบนาทีก็ มีกำลังใจแล้วนะครับเหมือนได้ชาร์จแบตเตอรี่นะครับก็มีพลังงานทำงานต่อไปเห็นไหมครับได้มา กอดต้นไม้บ้างมาจับต้นไม้บ้างนะครับเห็นไหมฮะเดี๋ยว ปีหน้านะครับตอนนี้เห็ดเริ่มออกแล้วนะฮะเห็ดเริ่มออกแล้ว นะครับเพราะนั้นเดี๋ยวปีหน้าจะเอาเชื้อเห็ดมาราดลงอีกก็จะเยอะมากครับเพราะนั้นเนี่ย สิ่งที่เราทำนะครับแล้วได้รับผลผลิต ได้รับผลลัพธ์ที่เห็นเป็นรูปธรรมอย่างเงี้ยนะครับจะทำให้พ่อกับแม่เราเนี่ยนะครับ สามารถเอาชนะใจเขาได้นะครับตอนนี้พ่อกับแม่นี่มีความสุขมากนะครับ เพราะว่าที่สวนเราเนี่ยมีผลผลิตให้มากนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก ไผ่นะครับไม่ว่าจะเป็นกล้วยกล้วยไม่ต้องพูดถึงนะครับมีประมาณพันถึงสองพันต้นแล้วนะครับตอนนี้กำลังออกเครือนะครับแล้วก็ผักอื่นๆนะครับหลากหลายชนิดนะครับ ก็ ในส่วนผมเองนะครับก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับแล้วก็ หลายคนที่คิดจะทำ นะครับ ทำเลยครับ อย่ามัวรีรอนะครับเราทำไปด้วยเราศึกษาหาความรู้จาก อินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับจาก YouTube เยอะแยะมากมายทำไปเลยครับต้นไม้ ถ้าเราไม่ปลูกต้นแรก มันจะไม่มีต้นไม้ต้นที่สอง เมื่อไม่มีต้นไม้ต้นที่หนึ่งต้นที่สองต้นไม้ต้นที่สามและต้นไม้ต้นที่สี่ต้นไม้อื่นๆก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนผมเองนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับที่ กำลังปลูกต้นไม้นะครับแล้วก็ กำลัง คิดจะทำนะครับก็ฝากกำลังใจนะครับฝากเป็นกำลังใจทุกท่านแล้วก็ ฝากร่วม นะครับ เชิญชวนให้ทุกท่านปลูกต้นไม้นะครับต้นไม้ของท่านหนึ่งต้นสามารถช่วยลดความร้อนได้มากมายนะครับแล้วก็สามารถ สร้างภูมิคุ้มกันให้กับธรรมชาติของโลกใบนี้ด้วยครับขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านครับสวัสดีครับ